เอาครับผมหนุ่มนอนนาพี่น้อง ผม ยางมาเคียนคุ้ยพี่น้องนั่น ใช่ละคุ้ยผม นะครับพี่น้อง ยางมาเคียนคุ้ยได้เห็น ครัวเก้ายอดเพิ่นนะพี่น้อง บ่ได้ไปเห็นหยังบ่อยู่สาผมมันห่างแหอยู่หั่นนะ มันมาลักปลาสาผมก็บ่จักดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมสิกล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งครับเห็นว่านั่นน่ะนั่งก็ซอยอยู่สาผมเห็นว่านั่น มันเห็นหยังบ่อยู่สาผมนั่น
นอกบ้านนี่สามารถ
ห่วยเจ้าเห็นหยังอีก
เห็นปลาเข็งหน่อยน้องนักยักษ์เรานั่งจอบเบิ่งกัน
ห่วย
นั่น
ห่วยบ้านไว้เดี๋ยวบ่กันเห็นน้ำอยู่นี่
โอ้ยจักว่าเห็นมัน ไฟมัน มุนกี่กล้วยบ่ยักดอก
โอ้ย
เอาท่านผู้ชมมานำสวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้ยมาจอบ ลักปลาซาน หนุ่มนอนนาเด้เดี๋ยวนี้
ห่วยได้บ่ล่ะ
มุตะวันเดือแหลก
ห่วย
พี่ได้บักไล่เก็บแยงคุณ แยงเป่าเงาแปง
โอ้ ย
เห็นมองแม่แม่อยู่เห็นเฮ้ยวันมาหันโอ้ มันปลายังดอก ยังมันปลาขี้เดือดอยู่
<laughs>
เดี๋ยว ค่อยรุ่นเบิ่ง
ครับ
เดี๋ยว ห้าวรถเนาะห้าวรถดอก
ห้าวห้าวรถห้าวรถโอ้ย
บ่แพงตัวป่าได้เจ้าแพงได้บ้านแพง่
บ แพงดอกห้าวกินรถ
แพงกระทั่งกับบ้านแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บ่งุ่มดอกแล้วจอกกล้วยมาลงนี่มันบ่เนี่ย
เฮ้ยพุ่นละมึงกี่ข้วยเนี่ยพุ่น้
โอ น้ำบวกกล้วยเอาอย่าปีนแห่ของเหรอ
พุ่นกี่ข้วย
อย่าปีนแห่ของเหรอ
จะได้บ่ล่ะ
นั่นเบิ่งเอารถปุ่นไปผมเบิ่งกี่กล้วย
พี่ไพ่กันเลย
กี่กล้วย <laughs> กี่กล้วยเป็นไผ่พี่น้อง โอ้ยมีบ่น้อเนาะ ผมเห็นมันอันนั้นมาหันพอดี เจ้าของสาหนุ่มนอนนาบนยางมา ผมเห็นมันนั่น มันหมุนตมนะเห็นมันเป็นไฟน้ำมันแม่ขึ้น เลยวัน ผมสิ มองงุ่มดอกพี่น้องน้ำมันตื้น
ก็ตื่นนี้แล้วมันแห้งครับพี่น้อง
แหงมันเลี้ยงบ้านเฮา มาเบิ่งกันก่อน
เป็นได้ แดดกระแดดครับได้อยู่นี่โอ้ยว่าว่ายมาหาเหรียญน้ำอยู่สาผมก็บกเบิดล่ะ ว่าเด็ด เอากล้วยมาลงน้ำก็น้ำก็บก
ไม่ กูปีเนาะสาเจ้าเนาะนุ่มนอนนาเนาะพุ่นป่า ลุกมันขึ้น สาเจ้ามันกระดอกกระเดี่ยอยู่เด้ตะกี้
แม่นแล้ว แต่สมัยมันแห้งมันแล้งฝนก็บ่ตกพี่น้อง
ปลาแก่นก็ยังตัวสาหน่อยนี่ แต่ว่า หลังๆมาเนี่ยมันจังไดบุนี่ น้ำก็บ่อยากอยู่ ว่ามันพังมันนั่นอย่างนี้ลงแล้ว มันตื่นกว่าเก่าเนาะคนก็หากินหลาย คือว่าตึกตึกติกติกคือว่าหมอกหมอกแมกแมกพี่น้องมันสิได้งุ้มบ่เจ้า บ่อยากงุ้มนะ
นี่บ่แล้วตัวเงี้ยเขาก็เอาไปกินเบิดล่ะ
แม่นแล้วจะลงแหไปโดนและบ่นี่ยังห้อยลงแหอยู่
โอ้ย ลงวังน้ำบกบ่คันบกลงจักหน่อยนี่ล่ะ
ได้ ตะกี้มันเป็นหยอนบ่เห็นเฮือไฟ
พุ่นเลยเฮือไผ่ข่อยเอาลงเหาะเห็นไว้เห็นบ่พุ่นพุ่น้
โอ
พุ่นเฮือไผ่ของก็ขนขึ้น
แต่จำพ่อ เอายอขึ้นเดียวเนาะ ผมคอยมาเล่มกินขี้เก่าเจ้าเลยตัวนี้ว่างกัน
งาน
เอาเบิ่งกันนะนี่บัวมีแต่ขี้ข้วยบัวนักตรง โอ้ยมีแต่ขี้ตมพี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งกันนะยังมันหมุนมีแต่ขี้ข้วยมีแต่ขี้ตม
ถือยังบ่ล่ะ
ฮึก ปลาตอง
ถือขี้
ตองไฟ ตองไฟพี่น้องโอ้ย ใส่บานมาท่านข้าคุยกันกับ หนุ่มนอนหน้าบ่จักดอกเด้อ บ่มีบ่มี มาสิบานเช้าจักบาทเบิ่งกันนะเพื่อน พัน อันนี้เด้ออยู่กับพี่น้องก็จะเข้า น้ำมาบานนี่
ไปไปไป
บานในร่างตัวนี้ จักบาทผม เนี่ยก็หนักหนัก เนี่ยคนผสมดุลกันเลย
<laughs> ได้แล้วบ่อยกว่าสันให้เนาะ
เนี่ย ส่วนตัวกับว่ามาสารซอย
<laughs>
สารเองไม่พี่น้องแหใหม่ๆเด้หัวตะบะยำใส่ขี้ตุ่ม
โมงแห้ง
ฮะ
โมงแห้งพี่น้องคุณบ่ได้ยิน
เออจังว่าว่า อย่างนี้อยู่ดอกพ่อแม่พ่อแม่เก่าดอก เอา เบิ่งลีลาเบิ่งลีลา เบิ่งลีลาการไทยการหว่านแห โซ่กามดากก่อน อย่างนี้อยู่ดอกมันอยู่ในคลองอยู่ สายอยู่ยังป่องอยู่
พี่น้องคุณสิว่าได้บอกอิหยังอยู่ในหัวข้อคุณสิว่าอีกเนาะ
บ่ได้เอาอันนั้น บ่กล้าเอาไม้มานำ มันลงน้ำ จึงบ่คิดว่าสิมาพ้อหนุ่มนอนนานี่ล่ะ บ้านเช้าได้พี่น้องมึงนะลีลา มึงลีลากันบ้านเหีย แตกสวดจีกยอม ไป
เอ้ยเดี๋ยวก็ว่านแหเสี้ยนแท้
ขนาดนั่น
งาม
ซ้ำไว้บ้านพี่น้องซ้ำไว้
จน งามจนสิสีกจอมแต่ว่าจอมก็บ่สีกแต่ว่างามปานนี้สิถือกปลาพอโตบ่พี่น้อง
ซ้ำไว้ซ้ำไว้นี่ปลาคอใหญ่อยู่นี่ จะเรียกวุ่นน้ำผมดอกคลิปนี้มันสิยาว ก็ผู้ใดมาคลิปแบบนี้พี่น้องหาปูหาปลาจักเดียวบ่ได้ดอก บ่อยากให้พี่น้องอยากวุ่นน้ำไปดอกกันบ่ได้มัน ขายหน้าขายตา เดี๋ยวผมสิ ไปหื้อขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้พี่น้องกันมาคลิปแบบนี้หาปูหาปลาจังซี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับหนุ่มนอนนาเนาะ แม่นบ่หนุ่มนอนนาก็เป็นกำลังใจผมกับหนุ่มนอนนาในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ทุกครับ
แม่น